โอเคครับกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้พวกเรา O0 Channel ครับวันนี้เป็นคลิป deck profile ที่มีคนขอกันมากที่สุดใน channel เรานะครับก็คือ deck profile Angelfeather สายกาเอล BT13 ใช่ไหมครับวันนี้เราอยู่กับแอดโจนะครับวันนี้อยู่แอดโจแอดโจเขาจัด deck ข้างๆนะครับโอเค มาดูกันที่ว่าของใส่ BT มาเราใส่ deck อะไรอันนี้ผมเล่นเป็นกาเอลสาย critical นะครับ critical ล้วนเลยจะไม่มี stand สายนี้จะค่อนข้างเล่นง่ายกว่าสาย stand นะครับเพราะว่ามัน รอบตีมันได้จากการเสกของ เอเดนนะครับกับพวก ม้าเนาะพวกม้า มันจะเล่นง่ายหน่อยสายนี้มันจะไม่ค่อยได้ใช้อะไร combo อะไรเยอะนะครับเรามาดูที่เกรด4นะครับเกรด4ก็ใส่เป็นเอเดนนะครับ4ใบ โอเคเห็นไหมโอเคเอเดน4ใบแล้วก็อันทีเอลใส่4นะครับตอนนี้มาใช้อันทีเอลละไม่ใช้ราฟาเอลนะครับเพราะว่าราฟาเอลมัน หิ้วมันจะค่อนข้างเปลือง G โซนใส่เลคิวอย่างเดียวเลยเราจะเลคิวหาคีนะครับ <laughs> ต่อไปเป็นแบ็กเซราฟกับเอลครับใส่2ใบ พระแม่เราก็ใส่2แล้วก็เจนเอกใส่1ใบจริงๆเจนเอกไม่ใช้ก็ได้นะครับถ้าใครมีซีบิทก็ใส่ซีบิทแทนก็ได้หรือลดอันทีเอลแล้วไปใส่ซีบิทแทนก็ได้นะครับโอเค จีการ์ดก็ใส่เป็นชูเรเอลครับ2ใบแล้วก็ ฟาราชิเอลนะครับใส่2ใบตัวการ์ดเวลาแวนเขาตีมันครับเป็นตัวขั้นที่การ์ดแรงเลยต่อไปก็เป็นจาก GFC04 ครับ1ใบโอเค มาดูที่ deck list ของเราก็เป็นกาวิเอลฐานใหม่ครับ4ใบนะครับ กาวิเอลฐานใหม่4ใบ แล้วก็ ฟาเลต2ใบนะครับเกียรติ3อีกใบตัวนี้ก็ เวลาถูกปาจากการ stride เป็นค่า cost ของการไอความสามารถเลคิวก็สามารถคอไม่ใช่เอามันกลับเข้า dam ได้นะครับโอเคต่อไปก็เป็นกาวิเอลฐานเก่าครับติดไว้1ใบ แค่นี้ ต่อไปเป็นเกียร์2ครับของใหม่ที่เพิ่มเข้ามาก็คือเพกาซัสครับม้าที่ติด resist นะครับ ใส่4ใบเลย แล้วก็บุ๊คเคนฮาร์ครับใส่4ใบครับ ต่อไปเป็นเกียร์2แบ็คคราฟนะครับใส่3ใบนะครับตัวนี้ แล้วก็ใส่เป็นเพกาซัส ตัวที่ค่อนข้างจะเก่ามากเลยนะครับตัวนี้ ใส่2ใบนะครับตัวนี้แล้วก็แค่เกียร์2ก็มีแค่นี้นะครับมันง่ายมากเลยทีนี้เล่นปั๊มพลังแล้วก็ตี <laughs> ไม่มีอะไรมากเดี๋ยวเราก็จะอัดในคลิป deck ไอ้ deck ไฟนะใช่ไหมโจ
ใช่
ใช่ ต่อไปเป็นเกียร์1ใบใหม่นะครับไลล่าจาก BT นะครับใส่4ใบ แล้วก็ PG และชิวใส่4ใบเลย แล้วก็ทิ้งไต้ผมใส่2ใบนะครับ แล้วก็เป็นเกียร์1ใบใหม่นะครับเกียร์1ที่เก็บ ของใน drop เข้า deck นะครับใส่2ใบนะครับตัวนี้ โอเคแค่นี้แหละต่อไปมาดูกันที่ trigger ครับ trigger ผมใส่เป็นคีย์ฐานนะครับ4ใบ คีย์ยัสโซบวก 3,000 อีก4ใบนะครับ แล้วก็คีย์ใหม่นะครับคีย์ใหม่จาก BT อีก4ใบเราจะใส่เป็นคีย์12ครับแล้วก็ heal trigger ใส่เป็นของตัวใหม่เลย4ใบแล้วก็ตัวเริ่มใหม่เหมือนกันตัวเริ่มใหม่1ใบนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดู skill กันทีละตัวนะครับผม มาดูกันที่ เกียร์4เนาะใส่เป็นเอเดนเอเดนก็ใส่4นะครับเฮกเอเดนก็คือเลดคิว1 ACT Vanguard once per turn 1 soul blast เลือกหงายตัวเองที่คว่ำใน G zone นะครับ เลือกการ์ด1ใบจาก damage zone ของคุณ heal การ์ดไปนั้นแล้วก็เลือก vanguard คุณ1ใบสร้างความเสียหาย1 damage นะครับจากนั้นก็เทคล่างก็คือ auto vanguard เมื่อ unit นี้โจมตีเลือกการ์ดจาก damage zone ของคุณไม่เกินจำนวนการ์ดที่หงายหน้าบน G zone นะครับ call ลงช่อง rear guard ที่แตกต่างกัน unit เหล่านั้นพลังโจมตีบวก 3,000 จนจบ turn แล้วก็นำการ์ดจากใบบนสุดของกองการ์ดนะครับเข้า damage zone ในสภาพคว่ำนั่นเองโอเคต่อไปเป็นอันทีเอล4ใบเทคอันทีเอลก็คือ ACT Vanguard นะครับ Gen T นะครับก็คือ1 counter blast จนจบ turn ครับ unit แถวหน้าทั้งหมดของคุณได้รับพลังโจมตีบวก 2,000 เทล่างก็เลชิว auto 1 counter blast 1 soul blast ครับเลือกหงายการ์ดที่คว่ำใน G zone ของคุณเมื่อมันเข้าสู่ช่อง vanguard สามารถจ่าย cost ครับ5จ่ายครับ เลือกการ์ดจาก damage zone ของคุณไม่เกินจำนวนตัวมันเองครับที่หงายหน้าอยู่บน G zone นะครับ heal การ์ดเหล่านั้นแล้วก็เลือก vanguard คุณ1ใบต่อจำนวนการ์ดที่ ต่อจำนวน แป๊บนึงนะไม่เห็น ต่อจำนวนความเสียหายที่ถูก heal ไปด้วยความสามารถของการ์ดไปที่1ใบนะครับสร้างความเสียหาย1 damage นะครับก็คือถ้าเรา heal ไป2ใบก็สร้างความเสียหาย2 damage นั่นเอง ต่อไปก็มาที่แบ็กเซราฟใส่2ใบเทคแบ็กเซราฟก็ ACT Vanguard once per turn Gen 2นะครับ1 counter blast หงายแบ็กเซราฟหรือหงายตนเองนั่นแหละ จนจบ turn ครับมันได้รับความสามารถก็คือ auto vanguard ในช่วง Battle Phase นะครับเมื่อมีการเข้าสู่ Damage Zone แล้วก็เลือก unit ของคุณไม่เกิน2ใบครับจนจบ turn ครับพลังโจมตีบวก 2,000 แล้วก็เทคเลชิว2ครับ auto เมื่อมันโจม auto เมื่อจบการต่อสู้ที่มันโจมตี vanguard heal การ์ด2 damage แล้วก็เลือก vanguard สร้างความเสียหาย2 damage โอเคเป็นเลชิวนั่นเอง ต่อไปก็ Gen A ครับ Gen A นี่ใส่มาไม่ค่อยได้ใช้ใส่มาอ่านผิด เอ้ยไม่เคยได้ใช้เลย Gen A เว้ยมันรี deck ไม่ถึง <laughs> Gen A ก็เฮกก็คือเลชิว auto vanguard Gen 8นะครับ เมื่อ unit โจมตี vanguard ต่อจำนวน การ์ดใน damage zone 1ใบครับจนจบ turn ครับ unit ในแถวหน้าทั้งหมดก็พลังบวก 2,000 เลือกการ์ดจากใน damage zone คุณไม่เกิน5ใบนะครับ heal การ์ดเหล่านั้นแล้วก็เลือก vanguard 1ใบต่อจำนวนการ์ดที่ heal ไปก็สร้างความเสียหาย1 damage ต่อไปเป็นเกรด4นะครับยูริเอล เฮกยูริเอลก็คือ1เลชิว1 auto 1 counter blast ครับเมื่อมันเข้าสู่ช่อง guardian สามารถจ่าย cost ครับ5จ่ายครับเปิดดูการ์ดเป็นสูงกองการ์ดครับ เราเลือกว่าจะเอาไว้บนสุดหรือใต้สุดของกองการ์ดนะครับแล้วก็ heal การ์ดใน damage zone 1 damage แล้วก็เลือก vanguard 1ใบครับสร้างความเสียหาย1 damage นะครับ เป็นฟาราชิเอลนะครับเทคเป็นนี้ก็คือ call guardian ในการต่อสู้ที่ vanguard คู่แข่งโจมตีนะครับ ต่อจำนวนการ์ดที่คว่ำอยู่ใน damage zone คุณ2ใบหรือมากกว่า shield บวก10,000นะครับจากนั้นถ้าจำนวนการ์ดที่คว่ำใน damage zone มี3ใบหรือมากกว่าก็ shield บวกอีก10,000ต่อไปเป็น FC04 ครับก็คือ auto gen 1ครับ1 soul blast เลือกหงาย G Guardian ที่คว่ำใน G zone ของคุณ เมื่อ unit นี้เข้าสู่ช่อง guardian นะครับคุณสามารถจ่าย cost ถ้าจ่ายครับต่อจำนวนการ์ดที่หงายหน้าบน damage zone ของคุณ1ใบครับ shield มันบวก5,000จนจบการต่อสู้นั่นเองโอเคก็มีแค่นี้ มาดูกันที่ skill พวกเกรด3กันบ้างนะครับ เกรด3เกรด3เกรด3
โอ้นี่มันกำลังจบเกรด4แล้วเนี่ย
กำลังอยู่เกรด4 นานว่ะ
โอ้โห
เกรด3ครับก็เป็นกาวิเอลตัวใหม่เฮกก็คือ rest shield 1 auto vanguard ครับเลือกการ์ดจากมือคุณ1ใบครับเอาไว้ไปวางไว้บน damage zone ครับแล้วก็เลือกการ์ดจากเอ้ยไม่ใช่ดิ ไปวางไว้ damage zone เกือบไล่ยาวแล้ว <laughs> ก็คือเฮกเมื่อ G unit ของคุณทำการ stride นะสามารถจ่าย cost ถ้าจ่ายก็เลือกการ์ดจาก damage zone ของคุณ1ใบนำขึ้นมือนั่นเอง เลือกการ์ดจาก damage zone คุณ1ใบ heal การ์ดไปนั้นแล้วก็เลือก vanguard คุณ1ใบสร้างความเสียหาย1 damage นะครับต่อไป text call vanguard gen 2นะครับ คุณสามารถจ่ายค่า cost โดยการ counter blast การ์ดที่มีความสามารถ rest shield เอ้ยไม่ใช่ใช่ใช่ละร้อนร้อนร้อนความสามารถ rest shield เพื่อเป็นค่า cost ในการ stride ของ G unit ของคุณที่มีความสามารถ rest shield ได้ด้วยนะครับโอเคก็เป็น stride ฟรีเนาะตัวนี้ อ่านเทครัวๆเรื่องจะเป็นอย่างเงี้ย <laughs> ต่อไปก็เป็น ฟาเลตนะครับใส่2ใบเทคก็คือ rest shield 1 ACT Damage Zone gen 1นะครับ1 Counter Blast ถ้าการ์ดใบนี้หงายอยู่บนถ้าการ์ดใบนี้หงายหน้าอยู่นะครับ call การ์ดใบนี้ลงช่อง rear guard จนจบ turn ครับพลังโจมตีบวก 2,000 นำการ์ดไปสุดของกองการ์ด1ใบครับเข้าใน damage zone ในสภาพคว่ำนะครับ เลือกการ์ดใน damage zone คุณ1ใบ heal การ์ดไปนั้นเลือก vanguard คุณ1ใบสร้างความเสียหาย1 damage นะครับต่อไปเทคล่างคือ auto 1 soul blast นำการ์ดใบนี้ เข้า damage zone ในสภาพหงายหน้านะครับเมื่อมันถูกทิ้งเป็นค่า cost ของการ stride ถ้า vanguard คุณมีความสามารถ rest shield นะครับสามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่ายก็ เลือกการ์ดจากใน damage zone ของคุณ1ใบครับ heal การ์ดไปนั้นเองนะครับโอเค ต่อไปก็เทคเป็นกาวิเอลฐานเก่านะครับก็คือ auto vanguard gen 2นะครับ unit นี้ได้รับความสามารถคือ call vanguard เอ้ยเดี๋ยวก่อนถ้ามีการ์ดตก dam ต้องมีการ์ดตก dam ก่อนนะครับมันได้รับความสามารถก็คือ call vanguard unit ทั้งหมดในแถวหน้าก็พลังโจมตีบวก 2,000 นั่นเอง เทคล่างก็ auto vanguard 1 counter blast ใน turn ของคุณครับเมื่อ G unit ของคุณทำการ stride สามารถจ่าย cost ถ้าจ่ายก็เปิดดูการ์ดบนสุดของกองการ์ด3ใบนะครับค้นหาการ์ด1ใบไม่เกินจากในนั้นนะครับเอามันเข้าสู่ damage zone แล้วก็ที่เหลือ เอาไปไว้ใต้กองแล้วก็เลือกการ์ดที่หงายหน้า damage zone คุณ1ใบ call ลงช่อง rear guard และพลังโจมตีของ unit ที่ถูก call ด้วยความสามารถนี้ก็บวก 2,000 นั่นเอง อาจจะรัวๆนิดนึงนะครับ <laughs> เร็วป่ะไอ้โจเร็วป่ะหรือว่าพอดี
เร็วจะจัดเด็กเสร็จแล้วเนี่ย
เร็วอ่ะ อ๋อเร็ว
มันเร็วหมดแล้ว
โอเคมาเกรด2ต่อ มันเป็นของใหม่ด้วยไง ต่อไปก็เป็นนางฟ้าใจแตกของเรานะครับ Broken Heart นะครับ text ก็ auto rear guard gen 1นะครับ เมื่อการคุณถูกไปวางไว้ใน damage zone นะครับ เลือก vanguard คุณ1ใบครับ unit นี้และ unit นั้นนะครับ พลังโจมตีบวก2,000จนจบ turn เอง อ๋อต่อไปเป็นเพกาซัสตัวใหม่นะครับ เทคก็จะมี call vanguard rear guard guardian นะครับ resist แล้วก็ auto rear guard gen 1นะครับ1 counter blast 1 soul blast นะครับ เมื่อการ์ดของคุณถูกส่งลง drop zone จาก damage zone นะครับ ใน turn ของคุณนะครับ สามารถเอ้ยเดี๋ยวไม่สามารถจ่าย cost ถ้า vanguard ของคุณมีคำว่ากาวิเอลในชื่อการ์ดนะครับ คุณสามารถจ่าย cost ถ้าจ่ายเลือกการ์ดที่หงายหน้าอยู่บน damage zone คุณหนึ่งใบนะครับ call ลงช่อง rear guard แล้วก็นำการ์ดหนึ่งใบบนศูนย์กองการ์ดนะครับ เข้า damage zone ในสภาพหงายนั่นเอง โอ้โห เป็นการ์ดที่โคตรโม่ deck เลย <laughs> เฮ้ยถ้าตัวนี้ยืนเอายืนงี้ delete มัน delete ได้ปะได้ดีปะมัน delete มัน delete หมดใช่ไหม
ไม่แน่ใจ
delete มัน delete หมดไม่ใช่ปะเออ
เออ delete ทั้งหมดเนี่ย
ก็ delete ก็โดนไม่ใช่ปะ
มีชื่อโดน
อ๋อโอเค แสดงว่ากันไม่ได้นะ
ไม่น่าจะกันได้นะ
โอเค ต่อไปเป็นกาซัดเก่านะครับ ก็ auto vanguard rear guard เมื่อการ์ดของคุณเข้าสู่ damage zone นะครับ ถ้า vanguard คุณเป็น clan Angelfeather ก็บวก 2,000จนจบ turn นั่นเอง ต่อไปเป็นแบล็คคราฟนะครับ เทคก็คือ rest shield 1 auto damage zone นะครับ gen 1 1 counter blast เมื่อ unit ที่มีความสามารถ rest shield ของคุณโจมตี สามารถจ่าย cost ครับถ้าจ่ายครับ call การ์ดใบนี้ใน call การ์ดใบนี้ที่หงายอยู่ ที่หงายหน้าอยู่นะครับ ลงช่อง rear guard ถ้า call ก็นำการ์ดใบบนสุดเข้า damage zone ในสภาพคว่ำ เลือกการ์ดจากใน damage zone คุณหนึ่งใบ heal การ์ดไปนั้นเลือก vanguard คุณหนึ่งใบ สร้างความเสียหาย1 damage นะครับ โอเค เกรด2ก็มีเท่านี้แหละ ต่อไปมาที่เกรด1ก็เป็น PG PG ใหม่นะครับ ก็ text คอนพิทักษ์ก็ เทคต่อไปก็ auto เลือกทิ้งการ์ดมือคุณหนึ่งใบ เมื่อมันเข้าสู่ช่อง guardian จากมือคุณสามารถจ่ายคอร์ถ้าจ่ายก็ เลือก unit คุณหนึ่งใบครับ unit นั้นไม่ถูกฮิตจะจบการต่อสู้ ต่อไปเทคล่างครับ rest shield 1 auto drop zone ครับ เอ้ย damage zone เออ drop zone <laughs> rest shield 1 auto damage zone ครับ เมื่อเริ่มต้นกับ step ที่ unit ของคุณที่มีความสามารถ rest shield ถูกโจมตีนะครับ สามารถ คุณสามารถ call การ์ดใบนี้ที่อยู่ในสภาพหงายหน้าลงช่อง guardian และ unit นี้ได้รับ shield บวก15,000นะครับ ถ้าคุณทำนำการ์ดไปสู่ของ call การ์ดหนึ่งใบเข้า damage zone ในสภาพคว่ำแล้วก็เลือกการ์ดใน damage zone คุณหนึ่งใบ heal การ์ดไปนั้นเลือก vanguard คุณหนึ่งใบสร้างความเสียหาย1 damage นะครับ โอเค
skill มันจะยาวถึงไหน
เออแองแฟนนี่ skill ยาวจริง <laughs> ปกติก็ว่าอะไรอ่ะ แล้วก็ทิ้งไกด์3ใบนะครับ อ่ะ ต่อไปเป็นตัวใหม่นะครับ ตัวนี้ ไลล่านะครับ ก็ text ก็คือ call rear guard ใน turn ที่ การ์ดของคุณถูกส่งลง drop zone จาก damage zone นะครับ unit นี้พลังโจมตีบวก6,000นะครับ แล้วก็ rest shield 1 auto gen 2นะครับ1 soul blast เมื่อ unit นี้เข้าสู่ช่อง rear guard จาก damage zone ของคุณนะครับ สามารถจ่าย cost 5จ่ายเลือกการ์ดจาก damage zone คุณหนึ่งใบ heal การ์ดไปนะเลือก vanguard คุณหนึ่งใบสร้างความเสียหาย1 damage นะครับ อ่ะต่อไปเป็นตัวเก็บ drop นะครับอ่ะเทคก็คือ auto rear guard gen 1นะครับนำ unit นี้ไปวางไว้ใต้สุดของกองการ์ดนะครับ เมื่อการ์ดของคุณถูกนำเข้า damage zone ใน turn ของคุณนะครับ สามารถจ่าย cost ถ้าจ่ายก็1 soul charge นะครับ เลือก normal unit และ trigger unit ของคุณใน drop zone นะครับ อย่างละ1ใบนำการ์ดเหล่านั้นกลับเข้ากองการ์ดและสับกองการ์ดคุณนั่นเอง ได้กลับตั้งใบหนึ่งเลย <laughs> โคตรดูดี โอเค ต่อไป trigger ก็เป็นtrigger heal นะครับ heal ก็มี text ก็คือ ถ้าถูกทิ้งเป็นค่า cost ของ guardian ไอ G Guardian นะครับ bind ตัวมันเองแล้วก็ bind heal ใน drop zone อีกหนึ่งใบนะครับ เราก็จะเลือกหงาย dam หรือเลือก soul charge ก็ได้นั่นเอง ต่อไปเป็นคีจะ soul บวก3,000นั่นเอง ต่อไปเป็นคีย์ใหม่ครับถือคีย์ใหม่ก็คือ ACT rear guard gen 1นะครับดึง counter blast นำมันเข้า soul เลือกการ์ดของคุณที่อยู่บน circle หรือ damage zone รวมกันไม่เกิน2ใบหงายการ์ดเหล่านั้น ก็คือตัวนี้จะไปเอาไว้หงายล็อกเนาะใช่ไหมตัวนี้
อย่าล็อกได้อย่าล็อกได้
ใช่หงายล็อกได้ค่อนข้างดี เดี๋ยวเราเอาตีกับลิงเลยป่ะ
เฮ้ยไม่เอาเว้ย
เฮ้ยขนาดนั้นนะ
<laughs> ลิงก็ตายดิ
เฮ้ยลิงจะตายได้อย่างไร <laughs> อ่ะต่อไปเป็น คีฐานเนาะคี soul บวก5,000นั่นเอง คือเมื่อ van โจมตีเอามันเข้า soul เอ้ยไม่ใช่เมื่อ van โจมตีเมื่อ vanguard เกรด3หรือสูงกว่าที่มีคำว่ากาวิเอลโจมตีนะครับเอามันเข้า soul บวก5,000จน1ใบ อ่ะตัวเริ่มใหม่เรามาดูตัวเริ่มใหม่ดีกว่าเทคตัวเริ่มใหม่ก็คือ auto เพิ่งเริ่มต้น ACT rear guard gen 1นะครับ1 counter blast เอามันเข้า soul นำการ์ดไปสู่ของการ์ดนะครับ เข้าสู่ damage zone ในสภาพหงายนะครับเลือกการ์ดที่หงายหน้าอยู่บน damage zone คุณ1ใบ call ลงช่อง rear guard นะครับ ถ้า vanguard มีความสามารถ rescue เมื่อจบ turn นั้นก็สามารถนำการ์ดที่ถูก call ด้วยความสามารถนี้ขึ้นมือได้โอ้โหโคตรดีเลย งั้น call PG มาตีก็ได้ดิ
ได้
สุดยอดเลยโอเคเดี๋ยวเราไปดู combo ของ deck นี้กันนะครับ ไปเลยไปเลย โอเคครับผมเรากลับมาดูกันใน combo ของ combo skill Angelfeather สาย critical ของเรานะครับ ก็อ่ะมาทำซะดึกเลย เพราะว่าช่วงเช้าอธิบายผิดไปนะครับ ก็มาแก้ให้แล้วอ่ะมายังไม่ได้เอาลงครับ ก็อัดเสร็จแล้วคิดเดียมไฟล์ ก็บอร์ดก็เดี๋ยวเราเซตไว้ก่อนอย่างนี้เลยนะครับ ก็เซตไว้อย่างนี้เลย บอร์ดมันก็จะประมาณนี้แหละไม่ค่อยมีอะไรมากอ่ะแต่จริงตอนลงเกียร์3เราอาจจะใส่อย่างนี้ก็ได้ถ้าเราไม่ได้ลงอย่างนี้นะ ลงค้างไว้เพราะว่าเดี๋ยวอาจจะโดนตีเนาะอ่ะใส่ไปเดี๋ยวใส่ผิดตัวใส่ไป ก็แต่แรกก็เป็นเอเดนครับแนะนำเอเดนตัวง่ายๆของเราเอเดน skill van หนึ่งใบแปะ dam หนึ่งใบใน dam ขึ้นมือก็เอา PG ขึ้นมือ ได้ชิวเช็คนะครับ ก็ได้ชิวเกรด3ไปเลย ยังไม่หงายนะโทษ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  damage ไม่มีอะไรโอเค จากนั้นครับก็ลง Broken Heart ไปปุ๊บ ลงตัวกิจ1ใบแล้วก็ลงม้าไปก็ได้นะครับโอเคโปรยบอร์ดหน่อยแล้วก็ใช้ตัวเริ่ม โอเค1 counter blast เอ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งใช้ตัวเริ่มครับก็ใช้เทคเอเดนก่อน soul blast นะครับ เลชิว1 damage นะครับก็หงายตัวเองเลชิว1 damage อึ๊บ ชึบ คลิครับ บวก2บวก2แล้วแต่เลยขี้พลังข้างไหนนะครับก็ อาจจะขี้พลังให้ข้างนี้ครับถ้าเจอแบบตัวนี้มันติด resist นะครับก็มันค่อนข้างจะไม่ค่อยโดนอะไรนะครับก็ขี้พลังข้างนี้ก็ได้ จากนั้นก็ใช้เทคตัวเริ่มครับ1 counter blast เนาะ เอามันเข้า soul ครับเปิด top 1ใบปึ๊บ บวก 4,000 นะครับบวก 4,000 ข้อ1ใบจากใน damage zone ลงมานะครับถ้าเป็นความสามารถในคิวตอนจบ turn ก็เอาขึ้นมือนั่นเองก็ขอไปนี่ใบไลล่านะครับก็ลงมา skill ไลล่าครับก็ soul blast 1นะครับ soul blast 1นะครับเลชิว1 damage นะครับก็เลชิวไป เลชิวขี้อีกแล้วก็เป็น ไอ้นี่บวก 2,000 2,000 นะครับก็ บวกให้ Broken Heart 5,000 นะบวกคลิพลังข้างหรือคีแวนพลังข้างก็ได้แล้วก็เทคไลล่าครับก็บอกว่ามีการตกจาก damage zone ลง drop zone ก็บวกมัน 6,000 นะครับจากนั้นใช้ตัวนี้ก่อน เทคตัวนี้บอกว่าเมื่อมีการ์ดเข้า damage zone ใช่ไหมเมื่อการของคุณถูกนำเข้า damage zone ใน turn ของคุณครับก็ เอามันกลับใต้กอง soul charge 1นะครับก็เก็บ soul ไป1 soul charge เรื่อง normal unit กับ trigger unit นะครับก็ normal เก็บอะไรก็ได้ก็ เก็บตัวเริ่มแล้วกันหรือไม่งั้นก็เก็บ unicorn ไปนะครับ ก็ normal unit กับ trigger unit เก็บเข้าใต้กองแล้วก็สลับกองการ์ดนั่นเอง สับกองจากนั้นก็เทคยูนิคอร์นครับเมื่อมีการเข้าสู่ช่อง damage zone นะครับ เอ้ยเมื่อมีการถูกลงส่งลง drop zone จาก damage zone ก็ counter blast soul blast Superior หนึ่งตัวลงมานะครับก็ ตัวกินหนึ่งมา boost ให้ Broken Heart ดีกว่า นี้แล้วก็ เปิด dam เข้าข้างหงายนะครับก็ Broken Heart จะบวกอีก 2,000 บวกเป็น 2,000 นะครับ โอเคครับ combo แรกๆก็จะเป็นประมาณนี้ครับก็ตีเอเดนเปิดก่อนก็ได้หรือจะใช้ Broken Heart ตีก่อนหรือใช้ม้าตีก่อนแล้วก็เอเดนตีเสก Broken Heart ก็ได้ จะเป็นเอเดนดีเบิร์เสก Broken Heart แล้วก็ dam แปะมันจะได้บวก 3,000 แล้วบวกอีก 2,000 ตัวนี้ก็บวกอีก 2,000 ครับก็จะง่ายๆนี้ เดี๋ยวไปดูไซส์2ที่แนะนำกันเลย โอเคจะไซส์2เป็นเอเดนต่อก็ได้นะครับแล้วแต่ถ้าเรามี soul ก็ใช้ก็ได้หรือเราอยากเสกบอร์ดก็ใช้ก็ได้เอเดน โอเค เดี๋ยวไซส์2เป็น combo กับแบ็กเซราครับแต่มันต้องมีสี dam เนาะ นี่ก็แปะ dam ไว้ก่อน ตัวเกรดหนึ่งที่เอามาใหม่นี่ค่อนข้างจะเก็บค่อนข้างจะดีเลยนะครับผมใส่ไว้2ใบเพราะว่ามันเก็บได้ง่ายได้ง่ายมาก ก็ อย่างนี้ก็ได้นะครับอย่างนี้ก็ได้โอเค บอร์ดก็ใช้บอร์ดเดิมนะครับก็ถ้าไม่เจอแคนรีไทก็ใช้บอร์ดเดิม stride ไปนะครับก็ ลงเลย แบล็ค เซราฟ นะครับ แบล็ค เซราฟ ก็ใช่เรื่องมัน1ใบ8 dam นะครับก็ อะไร8 dam ดีนะ ไลล่า8 dam นะครับ1ใบใน dam เอาขึ้นมือนะครับก็ กาวิเอลก็ได้เอาขึ้นมือ เลดชิว1 damage นะครับก็เลดชิวไป Broken Heart เลยปึ๊บอย่าลืมนะครับ Broken Heart บวก 2,000 วันบวกอีก 2,000 นะครับก็เลดชิว1 damage ครับก็ฮิวไป เช็ค เช็คการ์ดตกจาก damage zone ระดับโซนบวก6นะครับโอเคอันนี้บวกอีก 4,000 แล้วก็ 4,000 นะครับ จากนั้นใช้เทคแบ็กเซลาครับก็ เคาน์เตอร์บาร์เลยงานตัวเอง ตัวนี้ค่อนข้างตีง่ายๆหน่อยก็ บุคเลนเบิร์กก่อนนะครับ ขอ 5,000 เนาะตัวนั้นก็ แบ็กเซลาตีนะครับ skill ตัวเกียร์2ใน dam ครับก็1 counter blast นะครับเมื่อเล unit ที่มีความสามารถเลคิวตีก็ superior มันลงมา ครับ Broken Heart เลย ปึ๊บ <coughs> ลงมาก่อนเอา dam เอาการ์ดข้อมาเข้า dam ปึ๊บจากนั้นเทค กาวิเอลแบ็กเซลาครับก็บวก 2,000 2 <coughs> ตัวครับ 2,000 แล้วก็ตัวนี้ลงมาเลชิว damage เลชิวไป ก็เลชิวเช็คไม่มีอะไร นี่ไงบวก2 2ตัวเป็นไง แล้วก็ได้มาปึ๊บได้ไม่มีอะไรขี้จะเป็นขี้พลังข้างหรือ ขี้พลังนี้ก็ได้นะครับถ้าเกิดอีฝ่ายไม่กัดก็ขี้พลังแวนไปเลยไอ้ขี้แวนพลังข้างไปเลยก็สมมติให้ขี้พลัง <coughs> จากนั้นก็เลชิวเลชิว2 damage เนาะ โอเคเลชิว2 damage ไปเลย เช็คฮิวครับฮิว ก็ฮิวพลังข้างนี้ก็ได้แล้วก็เห็นการตกแต้มก็2ตัว 2,000 โอเคปึ๊บ <coughs> ปึ๊บอย่างนี้ครับ อีกแดมหนึ่งตึ๊บฮิวพลังก็ 14,000 แล้วก็ 4,000 โอเคนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ จะเอามาตีต่อก็ได้อะสมมุติเอามาตีต่อปึ๊บ ตีจะ boost ก็ได้ไม่ boost ก็ได้นะครับ แล้วแต่ฮะ ตีปุ๊บสมมุติผมไม่ boost เนาะแล้วผมก็เอาตัวนี้ตีต่อนะครับ ปึ๊บ skill ครับเห็นเลคิวตี้เขาจุดบาร์นะครับ <coughs> Superior Call ปึ๊บปึ๊บปึ๊บทับมาไปเลยนะครับ ก็ Superior Call เอาการ์ดจาก top มาแปะไว้ปึ๊บ2,000 2ตัวนะครับ ก็จะชี้อย่างนี้ก็ได้ โอเค rescue 1 damage ครับ ก็ rescue ไปเลย เช็คจะเป็นขี้พลังอย่างนี้ก็ได้นะครับ ตัวนี้ ขี้พลังข้างนี้แล้วก็บวก 2,000 แล้วก็บวกนี่2,000นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ โอเค โอเคการไม่การไม่รู้ครับ ตอนนั้นใช้ตัวนี้ตีแล้ว boost ตีเลย จากนั้นเทคครับ เห็นเลชิวโจมตีเขาตัวบานครับ Superior Call มา พอเด็กเราไม่ใส่ stand อยู่นะครับ รอบก็จะประมาณนี้ โอเค หนึ่งใบแปะ dam ปึ๊บ บวก2,000 2ตัวก็จะบวกนี้ก็ได้ ให้ boost แรงๆนะครับ ก็เลชิว1 damage ครับเลชิวไปเลยเลชิวเช็คไม่มีอะไร ก็บวก2,000 2ตัวนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ combo โอเค ถ้า combo ผมผิดอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับหรือใครมี combo แปลกใหม่ก็ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเพื่อเป็นแนวทางให้คนอื่นได้นะครับ โอเคก็จะประมาณนี้ครับ combo ที่ผมใช้ ก็คลิป Angelfeather ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ก็มันอาจจะหลุดโฟกัสนิดนึงนะครับ เพราะผมไปสะกิดใส่มันเมื่อกี้ <laughs> โอเค สำหรับคลิปในวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็ทำให้แล้วครับ Angelfeather เดี๋ยวจะทำให้อีกสายหนึ่งนะครับ ก็เป็นสายสำหรับ Stand Trigger ครับอันนี้เป็นสาย critical ครับ ค่อนข้างจะเล่นง่ายเลยสายนี้ บ๊ายบายครับผม บ๊ายบาย โอเค